ว้าว
งูอะไรที่รอดูสิ
แล้วมันก็เดินไปตีงูจริงๆ
วางวางไป
เออ
เลยนะ
เดินมาตีงูพอดีเลย
งูไอ้นั้น
ไอ้ซิ่ง
แสงอาทิตย์
ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ กับภารกิจตามล่าหาน้องเห็ดโคนของเรานะคะ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
แต่ละรอบ ไม่น่าจะได้เห็ดแต่ก็ได้ทุกรอบ
ดอกนั้นทำไม
โอ้โห
แตก
งานนี้หนูเย่ไว้ให้ไปแล้วนะ
ดิโน่ก่อนนะ แยกก็ต้องพ้น เดี๋ยวเขาจะแช่ไม่ได้สิอย่างนี้เละเลยเละที่ดิน
ใช่ไง
ต้องพ้นเอาที่ดินออกก่อน โอ้โหอันนี้ต้องใส่ตุ่มเยอะนะ
ใช่ นั่นไงตรงทนั้นเลย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไปเลย
โอ้มันมาดูหรอก
งูอะไรวะ
เมื่อคืนนี้อะไรวะงูสีเขียว
งูอะไรที่รอดูสิ
แล้วมันก็เดินไป
วางวางไป
ตีงูจริงๆเลยนะ
เออ เดินมาตีงูพอดีเลย
งูไอ้นั้น
ไอ้ซิ่ง
แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ไม่นะหรอก
ยางเลย
ยางแม่มเลย
เออ แล้วก็เดินมาตีงูพอดี
เดินไปตีจริงๆเลยนะ ตั้งใจอะ
ว้าว
นี่
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ก็สวยดอกสวย
ทำนี้
โอ้ เก่งว่ะ ตาดีจังเลย ตาดีแม้กระทั่งเดินมาตีงู โอ้ยนอ แคะเลยแคะเลย ไฟไม่ค่อยดีแล้วว่ะ
โอ้ยอมเลย ไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วมีอีกไหม รอพี่ด้วยพี่กลัวไอ้เมื่อกี้
งูเหรอ
โอ้
ตายไปแล้ว แกแถวนั้น
เพื่อมีอีก
ไม่มีแล้ว
ใช่เลย เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ดูตู้ดิ จะได้ไปบ้านช่วยแป๊บนึง
โอ้
เนี่ยไม่ได้อาบน้ำ
สำหรับค่ำคืนนี้ของเรานะคะ
ใครอ่านนะไม่มียังไม่ได้อ่านอะไรเลย
ที่กองเลยเทหมดเลยทายออกไปทีเดียวโอ้โห
เอาให้นั่ง ใช่แต่อย่างเนี้ย
ใช่แล้วค่ะทำเลยค่ะตามสบายเลยค่ะ ไม่ต้องเฟก
เออนั้นเอาไว้ดึกๆก็ได้
สามไม่สุด
พรุ่งนี้ก็ได้ ไม่รีบ
เดี๋ยวเที่ยงคืนให้ครูลุกก็ไปขุด
กูไม่เอาแล้วกูหลับแล้วกูไป พรุ่งนี้ใครขึ้นไป ที่จอดรถ
ไอ้ห้อยไอ้จิ๊ก พุ่งเข้าเลย
ที่อยู่นะ แต่ร้านนี้ตรง
ก็ใช่ไงมาตัวก็รู้แล้วก็ไป
แล้วอีกคนหนึ่งที่มารับมาจากไหน
ไม่ได้ไปยังไม่ได้มา
เขาไม่ชาจากใคร
ไม่ถ่ายอ้อยลูกแต่จ้อยไส้ขึ้นมาเฉยๆ มาเก็บห้อยลง
นี่นะคะสำหรับค่ำคืนนี้ ทีมงาน <laughs> ก็หาเห็ดได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะต้องพักก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เดี๋ยว
5 2
เดินหาอีกพรุ่งนี้นะคะ มันต้องยังเหลืออยู่เพราะว่ามันยังเกิดไม่หมดค่ะ โอเค
เดินไหวเฮ้ย
เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ
มันเดินแล้วมันวิ่งว่ะ
ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ กับภารกิจตามล่าหาน้องเห็ดโคนของเรานะคะ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ แล้วคืนนี้เดี๋ยวฝันต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคืนนี้นอนหลับ นอนในเต็นท์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นไป หาเห็ดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะต้องกู๊ดไนท์ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไป หาเห็ดโคนกันอีกทีนะคะ กู๊ดไนท์ค่ะ